สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งเราได้ทำการแนะนำแชล็กให้ได้รู้จักและก็ทำการผสมให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราผสมเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงแล้วเรามาคนอีกให้มันเข้ากันอย่างนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการเอาไปพ่นนะครับ เราต้องกรองออกก่อนนะครับ เพราะว่า แชล็กมันจะมีตะกอนมีฝุ่น ปนมามาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาพวกตะแกรงพวก กรวยอะไรก็ได้ครับมาตะกรองเพื่อที่จะเอาฝุ่นออกนะครับ เวลาเราใช้กาพ่นมันจะได้ไม่ติดกานะครับ หรือว่าใช้แปรงทาใครไม่อยากกรองออกก็ได้นะครับ ถ้าใช้แปรงทามันก็สามารถทาได้ครับ แต่ถ้ากรองออกมันก็จะสะอาดยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนี่นะครับ พวกตะกอนฝุ่นก็เนี่ยอย่างนี้แหละครับ มันก็เยอะอยู่นะครับ จะทำให้มันไปติดกาได้นะครับ นี่ครับ พอกรองออกเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการพ่นนะครับ นี่กา ที่เราใช้พ่นใช้เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ แนะนำเพื่อนๆใช้เบอร์เจ็ดสิบเอ็ดซึ่งว่ามันจะ ไอแบบประมาณกลางๆครับ ไม่ไม่ออกน้อยเกินไปหรือไม่มากเกินไปนะครับ อันนี้ก็กานี้ก็ซื้อมาประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ครับก็เราก็ใส่แชล็กเข้าไปแล้วก็จะทำการพ่นเนื้องานของเราที่เราได้ ย้อมสีเสร็จแล้วนะครับ นี่งานตัวนี้เป็นขาตั้งรูปนะครับ ซึ่งผมได้ย้อมสีย้อมทำสีย้อมเช็ดเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็แห้งแล้วนะครับ ก็จะมาทำการพ่นนะครับ นี่ครับพ่นให้มัน เพื่อที่จะเคลือบไว้นะครับ ไม่ให้ ไอ้สีที่เราย้อมไว้นะเวลาเราทาแลกเกอร์มันจะได้ไม่หลุดไปกับแลกเกอร์นะครับ สีย้อมเราต้องทาแชล็กเคลือบไว้อย่างนี้เลยครับ นี่เราก็ ทำการพ่นไปเรื่อยๆให้มันสม่ำเสมอนะครับ นี่ครับผมก็ทำการพ่น ก็ดูว่าตรงไหน มัน เรียบ มันเสมอไม่เสมอยังไงเราก็ใช้สายตาสังเกตดูเราก็พ่นไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันได้ ปริมาณเนื้อแชล็ก เคลือบไว้พอสมควรนะครับ นี่ครับก็ให้มันทั่วเนื้องานนะครับ เคลือบแชล็กไว้ พอแชล็กแห้งเราก็ขัดนะครับ เราเอากระดาษทรายละเอียดมาขัดออกจะทำให้มันลื่นแล้วเราก็มาพ่นแลกเกอร์ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เคลือบแชล็กไว้ ถ้าเราใช้แปรงทานะครับ สีที่เราย้อนย้อมไว้นะครับ สีย้อมน้ำมันสนไว้ถ้าโดนแลกเกอร์ มันจะทำให้ เนื้อสีหลุดไปกับแปรงนะครับ มันจะทำสีที่เราย้อมไว้ได้สวยงามแล้วมันไม่สวยนะครับ ก็เลยต้องพ่นเคลือบไว้อย่างนี้เลยครับ นี่ครับเราก็พ่น ตัวนั้นเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนนิดหนึ่งแล้วเราก็ จะได้พลิกมาทาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ระหว่างนั้นเราก็มาพ่นอีกตัวหนึ่งแบบนี้นะครับ นี่ครับพ่นไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันสม่ำเสมอเนื้องานของเราตามที่เรา ต้องการนะครับ ถ้าเรา เคลือบบางมากเกินไปเวลาเราขัดออกมันก็จะหลุดไปกับกระดาษทรายนะครับ ก็เอาเอาพอประมาณนะครับ ให้มันหนาดูพอว่าใช้ได้นะครับ ก็พ่นไปประมาณนี้แหละครับ